ดีค่ะทุกคนสาว ภูเก็ตสะใภ้อเมริกานะคะ
Come on, honey, I'm lucky.
เดี๋ยววันนี้
I'm Russian. I forgot the balls.
ก็ แฟนมายิงปืน Good.
<laughs>
All all done. เสร็จไหม
Where you going?
ยิงเลยเหรอเดี๋ยวพาไปเลย พาไปเลยมาเดินไปเลยข้างล่าง อันนี้ก็คือแบบเป็นใบไม้อะไรที่ว่าร่วงหมดแล้วนะ อากาศมันก็เริ่มแบบว่าหนาว แต่ก็คือแบบมันก็สวยไปอีกแบบนึงทุกคนเลยเห็นไหมคือคือแบบล้นล้นหมดแล้วอะทุกคน ต้นไม้แบบคือแบบว่าร่วงหมดแล้วนี่ก็แบบเป็นต้นไม้ที่แบบ <laughs> มันก็สวยไปอีกแบบนึงเนาะหนาวฮะ
I'm Russian. I forgot the extra balls.
ถึงไม่มีแล้ววะ
Yeah.
เสร็จแล้ว
Yeah. It's okay.
ถึงลบเลย
<laughs> There's a big one I have to clean, you know?
อ่า
The big one not clear.
ถึงกันลบเลยไหม
Yeah, I can go.
ไป
Come on. What are you doing?
พาแฟนมายิงปืนถ่ายถ่ายวิดีโอนี่ไหนหัว
Mm-hmm.
ยิง ยิงปืนตั้งแต่ทุกคนเลยเลยบรรยากาศเห็นไหมคือแบบข้างหลังมันก็สวยไปอีกอย่างนึงอะนะก็นี่เห็นไหมแบบตอนที่แบบว่าหิมะตกใบไม้ร่วง ใบไม้เอ่อฤดูใบไม้ผลิฤดูใบไม้ร่วงแล้วก็ช่วงเอ่อช่วงช่วงที่ว่าหิมะตกมันจะไม่เหมือนกันเลยทุกคนเห็นไหมแหละนี่ถึงบรรยากาศชักก็ว่ามันสวยไปอีกอย่างนึงนะทุกคนเลยตามต้นไม้ต้นไรนี่นี่ก็ถึงก็เออได้มาถ่ายแบบให้ทุกคนได้เลยนะเพราะว่าแฟนแกก็มายิงปืนแต่ว่าในปืนแถวเนี่ยเวลาเทยิงปืนอ่ะก็คือมันจะมีเทสำหรับอ่าเป็นแบบเป็นแบบสนามยิงปืนหรือว่าเป็นในป่าถึงในป่าเนี่ยมันสามารถยิงได้ทุกคนแหละแฟนก็จะยิงอยู่ระหว่างตรงนั้นผมมันแบบเอ่อก็ไปถามพนักงานหน่วยราชการมาแล้วนะคะว่าตรงไหนที่ยิงได้บางเขาก็เลยบอกมาว่าตรงไหนตรงไหนเพราะว่าเมื่อตรงเนี้ยก็จะยิงได้เพราะว่าข้างๆมันก็จะเป็นภูเขาคือเป็นภูเขาที่แบบว่าไม่ได้มีไปแบบอันตรายอะไรนะซึ่งแกชอบอยู่แล้วไปทุกคนเดี๋ยวก็ไปเรียนกันต่อเดี๋ยวเดี๋ยวถ่ายแบบทางผ่านตรงนั้นใช่เลยก่อนหลับไปไปดีกว่า แล้วต้นไม้ ล้นมาแล้วใบไม้ร่วงมาแล้วนะ
Mm-hmm.
เนี่ย
Yeah, so they all fall already.
Yeah.
Wow. We're late.
เออ
There.
แมคโครคันเก่ายี่
Hmm?
แมคโครคันเก่ายี่